ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็พบกันในวันที่ 27 นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะ ก็วันนี้จะนำเสนอตัวเลขเด็ดๆ ของหลายๆ สำนักนะคะ และของคนฝันแม่นด้วยนะคะ ของงวดนี้จะนำเสนอตัวเลขของปู่ขุนหาญเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วเลขธูปก็ 690 ตรงๆ เนาะ แล้วก็ของอาจารย์วัดดงนาเพลิน แล้วก็อาจารย์แซมก็มาแล้วนะคะ อาจารย์แซมมาแล้ว แล้วก็พระอาจารย์โชคดีเนาะ แล้วยังไงก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแด่ทางช่องน้องมีโชคพารวยด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ เรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะว่าได้มีตัวไหนบ้างเนาะ ของปู่ขุนหาญนะคะ งวดที่แล้วเลขธูป 690 เสียดายมากเลยนะคะ เพราะว่าลืมเนาะ มางวดนี้ได้มาแล้วเลขธูป 402 เลขเซียมซีได้ 75 และ 24 เพราะน้องอาร์มเขาเขย่าตอนแรกได้ 7 แล้วก็ 5 และครั้งที่ 3 ก็ตกมาสองอันนะคะ ก็เป็นเลข 24 ซึ่งก็ตรงกับเลขธูปพอดีนะคะ 24 เนาะ ก็พิจารณาดูเนาะ วันนี้จะเข้าอีกไหม ก็หลายๆ ที่ผ่านมาก็เข้านะคะ แต่งวดที่แล้วเข้าตรงๆ ค่ะ 690 นะคะ จากช่องใหญ่ของหนุ่มอาร์มคนเดิม คลิปน้องอาร์มนี้สุดยอดมากเลยนะคะ มีร้อนตลอด ให้ตื่นเต้นตลอดทุกคลิปเลยนะคะ เวลามาหาปู่ขุนหาญเนาะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ของพระอาจารย์ดงนาเพลินเนาะ งวดที่แล้วก็ 60 นะคะ มางวดนี้ผีผัวเมียมาบอกตัวเลขแล้วนะคะ 855 มี 75 85 และ 55 ค่ะ ถ้าชื่นชอบชุดไหนของท่านไหนก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ 855 ซื้อง่ายค่ะ จากที่เคยแบบตรงๆ มาหลายงวดแต่ก่อนเนาะ ก็ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ ก็รอบนี้งวดที่แล้วก็มาแล้วเนาะ 60 มางวดนี้ 855 ค่ะ ต่อไปค่ะ พระอาจารย์โชคดีนะคะ ให้มาแล้ว 14 งวด มางวดนี้เป็นงวดที่ 15 จะเข้าอีกหรือเปล่าก็มารอดูเนาะ สามตัวมีสองชุด 528 976 อันนี้แอดเราตัดออกมาให้นะคะ ตัดมาให้เป็น 52 28 58 ฝั่งนี้ก็ 97 76 669 ค่ะ สามตัวมีสองชุดนะคะ อันนี้ก็ถ้าซื้อก็ตัดมาเป็นแบบนี้เนาะ อาจจะมีโค้งสุดท้ายนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ของอาจารย์แซมค่ะ งวดที่แล้วที่ดูต่องวด เห็นตัวเลขลอยมาเลข 0 ตัวเดียวนะคะ เน้น 0 นะคะ แต่พอมาโค้งสุดท้ายตัด 0 ออกนะคะ ไม่มี 0 สักตัวเนาะ หลุดเต็มๆ เลยนะคะ ของอาจารย์แซมเนาะ มางวดนี้สามตัวมีสองชุดนะคะ งวดนี้อาจารย์แซมบอกว่าไม่ตัดออกเลยนะคะ ทั้งฝันทั้งอะไรรวมให้แล้วนะคะ 905 904 902 เน้นที่ 905 และ 904 สองตัวมีสามชุด 05 04 02 เน้นที่ 05 และ 04 เม็ดเดียว นิมิตเห็นเลขลอยมา 70 นะคะ งวดที่แล้ว 90 อาจารย์แซมว่ามันออกบ่อยเลยไม่บอกนะคะ ลงช่องเนาะ เม็ดเดียว 70 เลขฝันนะคะ เลขลอยมาเนาะ เลขลอยมาเคยเข้าตรงๆ นะคะ 79 ครั้งแรกที่ออกสื่อนะคะ 79 ตรงๆ เนาะ เม็ดเดียวด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ปู่ทุ่งฝนนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าบนเข้าล่างเนาะ เลขสูตรคำนวณ 90 60 งวดที่แล้ว มางวดนี้วิ่ง 1 กับ 6 มี 15 18 68 กันที่ 85 เน้นที่ 15 และ 68 เลขฝัน 78 จากช่องบ่าวเฒ่านะคะ ต่อไปค่ะ ของคนฝันแม่นนะคะ น้องตูมตาม งวดที่แล้วช่องโชคดีแชนแนลติดธุระนะคะ เลยไม่มีตัวเลขมานำเสนอ มาให้โค้งสุดท้ายเนาะ มางวดนี้ฝันเห็นงูใหญ่นะคะ เห็นตัวเลขในงูใหญ่ 719 เห็นตัวเลขที่หัวงูนะคะ เป็นเลขสามตัวเนาะ 719 ตัดเล่นเอาเป็น 71 19 และ 79 หาซื้อได้เลยนะ ซื้อไว้ได้ก็ดีเนาะ เผื่อลุ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเลขที่ดังมาก 79 หรือจะเป็น 19 อีก จะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ น้องตูมตามจากช่องโชคดีแชนแนลค่ะ ต่อไปค่ะ น้องสมบัติ งวดที่แล้วเข้า 90 เต็มๆ นะคะ งวดที่แล้ว มางวดนี้ฝันว่าได้คุยกับช้างนะคะ มีช้างนั่งหมอบรอรับ มีงานเหมือนรอรับเสด็จสักอย่างนี่เนาะ และช้างบอกตัวเลข 920 เม็ดเดียวเนาะ ซื้อง่ายค่ะ 920 หรือ 029 กลับไปกลับมาเนาะ ตัดเอาด้วยนะคะ ระวัง 6 ด้วยนะคะ 6 กับ 9 ชอบมีปัญหากันนะคะ สมบัติฝันแม่นจากช่องโชคดีชาแนลค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ช่างโดะคนฝันแม่นค่ะ ฝันได้ขึ้นเรือนะคะ ฝันได้ว่าไปยืนอยู่บนเรือนะคะ เรือน่าจะเป็นเรือหลวงของที่ในหลวงร.10ไปเจิมเนาะ792ตรงพอดีเลยนะคะ792ช่างโดนี่เป็นคนฝันแม่นมาหลายงวดติดเลยนะคะ ทะเบียนรถค่ะที่ก็บอกไล่ให้ลงจากเรือแล้วว่ายน้ำออกไปแล้วมีเพื่อนก็ขับรถที่ของช่างโดนะคะร่างขับรถมาแล้วก็ไม่รับเขาไปนะคะ อาจจะทะเบียนรถมาอีกก็ได้นะคะงวดที่แล้วก็90มานะคะทะเบียนรถเขานี่แบบสุดยอดมากเลยนะคะ ก็ตัดเล่นเอาเนาะ เลขที่ช่างโดเขาชอบเนาะ793 791แล้วก็792นะคะแอดเพิ่มให้เป็น903ด้วยนะคะเพราะเลขกลัวจะไม่ได้ตัดเนาะ2ตัว79 90 03เน้นที่79ช่างโดชอบ79เนาะ รีบหาไว้เลยนะคะ ลอตเตอรี่สักใบสองใบนะคะไม่รู้เหลือหรือเปล่าเนาะ เจ๊นอนคนฝันแม่นค่ะงวดที่แล้ว90เนาะพ่อที่ ได้เสียไปแล้วบอก90นะคะมางวดนี้พ่อมาบอกตัวเลขอีกเนาะ985ตัดเล่น98และ8593นะคะระวัง6นะคะ ต่อไปน้องจอยคนฝันแม่นค่ะจากช่องน้องนนทิยาเนาะ น้องชายบอกตัวเลขแล้วนะคะ792ตรงกันกับช่างโดะเป๊ะเลยนะคะ792งูตกใส่ น้องแทนเนาะ เป็นตัวเลข792 2ตัว79 92และ72ลูกชายคนโตบอก78ค่ะ อาจจะมีขึ้นมีลงหรือเปล่าเนาะ ชัดเจนนะคะ อย่าเก็บหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ